นี้วันที่ 8 เดือน 2 นะครับ ปี 2024 นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมา เยี่ยมชมกระดานเทรดบิทพาซ่านะครับ เป็นกระเป๋าส่วนตัวเรานะครับ คือใบนี้แหละครับ บิทพาซ่านะครับ ที่ผ่านกลต.ไทยถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับ เป็นบริษัทที่สร้างกระดานเทรดขึ้นมา เพื่อให้เรา ได้เก็บสินทรัพย์หรือซื้อขายเหรียญคริปโตนะครับ อันนี้ ผมตั้งซื้อตั้งขายไว้แล้วครับ มันขายให้แล้วนี่ครับ เห็นไหมนะครับ เป็นเหรียญชิบะอนุนะครับ กดขึ้นมาดูนะครับ กดขึ้นมาดูนะครับ เขาขายให้เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งซื้อตั้งขายไว้นะครับ แบบ limit นะครับ แบบ limit นะครับ พอมันการ์ดมันเขียวขึ้นไปถึงที่เราตั้งไว้ มันก็จะขายให้ทันทีนะครับ ทำกำไรให้เรารายวันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าของเราเองนะ ไม่ได้เอาเงินไปฝากไว้กับใครนะครับ กดซื้อกดขายด้วยตนเองนะครับ เป็นกระดานเทรดบิทาซ่าถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ใช่สีเทานะครับ เป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ขายให้วันที่ 8 เดือน 2 นะครับ เนี่ย เวลา เที่ยงคืนกว่านะครับเขาขายให้นะครับ อันนี้จำนวนเหรียญที่ขายไปนะครับ 48 ล้านนะครับ ได้เป็นเงินสดมา 15,427 บาทนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะ ไปตั้งซื้อไว้ใหม่ได้นะครับ ปิดตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับ คราวนี้นะครับ ให้เรามากดที่ wallet นะครับ กดที่ wallet นะครับ ไปดูสินทรัพย์ของเรานะครับว่า เรามีอยู่เท่าไหร่ครับ สินทรัพย์ นะครับ สินทรัพย์รวมเงินสดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 7,400 นะครับ แล้วก็เรามาดูเงินสดที่เราขายเหรียญไปนะครับนี่กดตรงนี้นะครับ เงินสดนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นยอดเงิน คงเหลือที่ใช้ได้นะครับ เห็นไหมนะครับ 15,389 บาทนะครับ ถ้าเราจะถอนเข้าบัญชีธนาคารเราก็กดถอนตรงนี้นะครับ กดถอนตรงนี้ครับ แต่ผมไม่ถอนนะผมจะเอาไว้นี่แหละครับจะตั้งซื้อเหรียญใหม่นะครับเพื่อสร้างกำไร นะครับ ถ้าเรามาเรียนรู้เรื่องกระดานเทรด นะครับรู้ว่าซื้อขายยังไงนะครับ เราก็จะสามารถหาค่ากับข้าวได้ครับวันละ 400-500 สบายๆนะครับค่าแรงขั้นต่ำผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับ ตลาดนะครับคำว่าตลาดกดนะครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ครับ อ๋อตลาดเขียวเลยนะครับวันนี้ครับ บิตคอยนะครับมาดูที่เหรียญบิตคอยครับที่คน ซื้อเก็บไว้เยอะนะครับบิตคอยสร้างกำไรดีนะครับ แต่ก่อนมันอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ไม่ได้ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ขึ้นมา 1,500,000 แล้วครับ ถ้าคุณมี1บิตนะครับ เท่ากับตอนนี้ถ้าคุณขาย1บิตนะครับคุณจะมีกำไรอยู่ล้านกว่านะครับ เพราะตอนนั้นมัน 500,000 เองนะครับถ้าเราซื้อไว้1บิตนะครับ บวก 3% เห็นไหมครับนี่เงินกำลังขึ้นนะครับ ขายแล้วโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารเราเลยนะครับ สบายสบายทำเองนะครับไม่ต้องไปให้ใครทำให้นะครับเป็นกระเป๋าส่วนตัวของเรานะครับ ตลาดเขียวทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ครับเหรียญทุกเหรียญขึ้นราคาหมดเลยนะครับ นี่ครับ อย่างเหรียญชิวะอาโนะนี่ครับที่ผม ซื้อครองไว้นี่ครับตอนนี้บวก2นะครับ นี่ครับบวก2ตอนนี้ผมจะเข้าไปตั้งซื้อไว้ใหม่นะครับเพราะผมขายไปแล้วนะครับระบบมันขายให้แล้วนะครับ แล้วกดเข้าไปตรงนี้มือจิ้มลงไปเลยครับ โอ้โหพุ่งขึ้นนะครับกัด นะครับเห็นไหมเขียวขึ้น3แท่งเลยนะครับ ถ้าแดงลงมาเราก็ซ่อนซื้อไว้นะครับซ่อนซื้อไว้นะครับ สร้างกำไรนะครับแต่ถ้ามันเขียวขึ้นอย่างนี้อย่าไปกดซื้อนะครับ ต้องกดแดงอย่างเดียวครับให้มันแดงลงมาอย่างนี้ครับนี่แดงลงมาอย่างนี้นะครับเป็นก๊าซแดงลงมาค่อยซื้อนะครับ ก็มาดูราคาที่ เราจะตั้งไว้ครับเราจะตั้งไว้เราจะซื้อเท่าไหร่3100หรือว่าจะซื้อ31500นะครับ เราจะตั้งราคาซื้อไว้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้31500นะครับเพราะตอนที่ผมขายไปมากดดูก่อนว่าเราขายไปเท่าไหร่นะครับ เขาขายให้เราไปราคาเท่าไหร่กดตัวนี้ขึ้นมาครับ กดขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ ราคาไหนราคา นี่ครับราคา ขายไปที่31900นะครับ31900แต่ผมจะ มาตั้งซื้อใหม่นะครับ แล้วมากดที่ตลาดนะครับ กดที่ตลาด แล้วก็มากดเหรียญ ที่เรา ใช้งานอยู่กดขึ้นมาครับ ผมจะมาตั้งซื้อไว้ในราคา 31500 นะครับ ราคานี้จะตั้งซื้อไว้นะครับ แล้วก็ กดนะครับกดที่ซื้อนะครับกดตรงนี้ครับนี่ซื้อนะครับ กดซื้อ พอกดซื้อปั๊บนะครับเราก็มาตั้ง limit ไว้นะครับ ซื้อขายอัตโนมัติได้ครับ กดตรงนี้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากด 100% นะครับซื้อ 100% คือซื้อเงินสดที่เรามีอยู่เราซื้อทั้งหมดนะครับ กด 100% เลยครับ นะครับกด 100% เงินสดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ มาตั้งราคาครับ จิ้มข้างหลังนี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาลบตัวเลขออกนะครับลบตัวเลขออกนะครับลบ ลบ ลบ ลบตั้งใหม่1500นะครับ แล้วก็มากดแป้นพิมพ์ลงนะครับกดแป้นพิมพ์ลงปึ๊บนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับให้เรากดซื้อนะครับกดซื้อนะครับ กดซื้อเลยนะครับ เราซื้อในราคานี้ครับ 31500นะครับ จะได้เงินมาทั้งหมด 15,384 บาทนะครับ จะได้ใช้เงินซื้อนะครับขออภัยครับจะได้ใช้เงินซื้ออยู่ที่ 15,389 บาทนะครับ ได้ซื้อ มูลค่าเงินเราได้ซื้อน้อยลงแต่เราได้เหรียญเยอะนะครับทีนี้ ได้48ล้านเหรียญเลยนะครับ48ล้านเหรียญ 854,772 เหรียญนะครับ ตอนนี้ เหรียญยังไม่ฮับวิ่งนะครับยังอยู่ในราคานี้นะครับ ยังไม่แพงนะครับแต่อนาคตอีก2 เดือนข้างหน้านี้อาจจะขึ้นไป1 บาทหรืออาจไปขึ้นไปที่1 USDT 35 บาทก็ไม่แน่นะครับตลาดกระทิงมาถึงนะครับซื้อเก็บไว้นะครับ กดยืนยันที่ซื้อเลยนะครับกดยืนยันนะครับ ยืนยันซื้อนะครับ เห็นไหมครับเขาทักเซตมานะครับทักเซตมาว่าซื้อแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับคำสั่งนะครับโชว์แล้วคำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับ พอกัดตรงนี้ครับกลับลงมาเป็นสีแดงแดงแดงลงมาแดงลงเรื่อยๆครับจนมาถึง 500 ครับเขาก็จะซื้อให้เราทันทีครับ ตามจำนวนราคาที่เราตั้งซื้อไว้นะครับ อันนี้คือการตั้งแบบ limit นะครับซื้อขายโดยอัตโนมัติในกระดานเทรดบิทาซ่านะครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากระดานนะครับตั้งไว้นะครับจะทำอะไรก็ทำไป นะครับ มีเงินหมื่นสามารถสร้างรายได้ให้เรา เป็นเงินแสนได้นะครับเพราะที่นี่นะครับ เป็นกระดานเทรดที่มันมีความสะอาดมั่นคงนะครับ ที่ผ่านกลต.ไทยเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเอาเงินไปฝากไว้กับใครครับกดเองซื้อขายเองครับโอนเงินเอง นะครับ สนใจอยากเรียนรู้ทักมาครับผมยินดีให้ ความรู้นะครับหากมีประโยชน์ แก่พี่น้องเรานะครับก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube อภิเดชแสนล้านนะครับ ช่อง YouTube นะครับอภิเดชแสนล้านนะครับ กดเข้าไปก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ช่อง YouTube อภิเดชแสนล้านฝากช่องด้วยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเรานะครับก็ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ตรงนี้ยินดี แนะนำนะครับ แนะนำ นะครับบางท่านก็ อาจจะ รู้อยู่แล้วก็บอกพี่บอกน้องเรานะครับ รวยคนเดียวมันไม่มันครับ รวยไปด้วยกันมันจะมันกว่านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพี่น้องเรานะครับตอนนี้ซื้อไว้เรียบร้อยนะครับ เรามากดตรงนี้ครับเนี่ย หน้าหลักนะครับ หน้าหลัก ตรงนี้ก็จะมีการฝากเงินการซื้อขายนะครับ ออมเงินนะครับ มันก็ มี หลายๆอย่างครับตอนนี้มีเงินสด เป็นทรัพย์สินของผมอยู่ในนี้นะครับมี 22,805 บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญมันวิ่งขึ้นราคานะครับ ช่วงตลาดกระทิงมา ถ้าขึ้นเหรียญละบาทตอนนี้ผมมีอยู่48 ล้านเหรียญใช่ไหม มันก็จะขึ้นเป็น48 ล้านบาทครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าเราไม่เรียนรู้จริงนะครับไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำนะครับ ตรงนี้นะครับได้จริงนะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับยินดี ให้คำแนะนำนะครับ หากมีประโยชน์แก่พี่น้องเรานะครับก็ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแชร์ให้กับพี่น้องเรานะครับในช่อง YouTube อภิเดชแสนล้านอภิเดชแสนล้านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ